ทริปยุโรปวันที่ 2 เที่ยวปราสาทเจ้าหญิงดิสนีย์ วันนี้ก่อนออกเดินทาง เราทานข้าวที่โรงแรมกันก่อน มีอาหารให้เลือกเยอะมาก เช่น ไส้กรอก เบคอน ขนมปัง เครื่องดื่ม และผลไม้ จากนั้นเราก็ขึ้นรถไฟและรถบัสเพื่อไปยังปราสาท Neuschwanstein ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับปราสาทในดิสนีย์ พอเรานั่งรถบัสมาถึงหมู่บ้าน Hohenschwangau เราต้องนั่งรถบัสอีกต่อหนึ่ง เพื่อขึ้นไปใกล้ๆปราสาท ตอนแรกเรา plan กันว่าจะไปที่สะพานที่เป็นจุดชมวิวปราสาท แต่ว่าคนเยอะมาก เราเลยเปลี่ยนใจไปที่ปราสาทเลย และนี่คือวิวระหว่างทางที่ไปยังปราสาท และแล้วเราก็มาถึงปราสาท Neuschwanstein ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอันดับต้นๆของประเทศเยอรมนี ปราสาทถูกรายล้อมไปด้วยภูเขา ต้นไม้ และทะเลสาบ จากนั้นเราก็รอคิวเพื่อเข้าไปชมข้างในปราสาท แต่ว่าข้างในเราไม่สามารถถ่ายรูปหรือวิดีโอได้ เราเลยถ่ายโมเดลปราสาทบริเวณทางออกแทน นี่คือสะพานที่ตอนแรกเราจะไปกัน คนเยอะมาก จากนั้นเราก็ไปกันต่อที่ปราสาท Hohenschwangau เป็นปราสาทที่อยู่ใกล้ๆกับ Neuschwanstein ตัวปราสาทเป็นสไตล์นีโอโกธิก สีเหลืองสด และมีสวนตกแต่งอยู่ล้อมรอบ จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อที่เมืองเล็กๆ ชื่อว่า Fussen เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาท เราแวะทานข้าวกันที่ร้านนี้ ราคาไม่แพงและก็ให้เยอะมาก จากนั้นเราก็เดินเล่นรอบๆเมือง ในเมืองนี้จะมีแม่น้ำเลค ซึ่งไหลมาจากเทือกเขาแอลป์ทำให้แม่น้ำมีสีที่สวยมาก จากนั้นเราก็นั่งรถไฟเพื่อกลับไปยังเมืองมิวนิก พอมาถึงเมืองมิวนิก เราก็แวะมาเดินเล่นที่จัตุรัสมาเรียนพลาสก่อนที่จะเข้าโรงแรม